ล่าสุดอย่าง Standard Chartered เนี่ยเขาก็ปรับเป้าหมายขึ้นเป็น สองแสน เหรียญนะคะ ภายในปีหน้านะคะ สองพันยี่สิบห้า นะคะ คือปีนี้ก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว
มีความท้าทายเหมือนกันนะครับของระดับ สองแสน ภายในปีหน้า ราคาที่มันขึ้นมาถึงระดับนี้เนี่ยแล้วเนี่ยนะครับเรา เราก็ต้องลงทุนอย่างมีสตินิดนึงนะครับถ้าบางคนที่บอกว่าเทรดระยะสั้นเนี่ยก็ต้องดูจังหวะในการเข้าออกให้ดีครับแล้วก็มีแผนในการเทรดรองรับนะครับมองระยะสั้นหน่อย สมมติก็ต่ำกว่าหนึ่งปีอย่างเงี้ยครับมันก็โอกาสที่มันจะผันผวนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเทรด ผมอาจจะมองตัวที่เป็นพื้นฐานนิดนึงนะครับก็คือตัว Ethereum นะครับพูดง่ายๆคือพื้นฐานเนี่ยมันดีขึ้นตลอดในในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่เป็น bear market รอบที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็ยังไม่ break new high นะครับก็เลยมองว่าจริงๆแล้วตัว Ethereum เนี่ย มีความน่าสนใจมากๆนะครับเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ
สิ่งที่มันเป็นความเสี่ยง สิ่งที่เราต้องระมัดระวังท่ามกลางข่าวดีที่เต็มตลาดไปเลยเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่จะเป็นข่าวลบ เป็นความเสี่ยงกับ Bitcoin แล้วก็วงการคริปโต story บวกรออยู่อีกเยอะนะคะ การที่อเมริกาจะเอา
ครับ
Bitcoin เข้ามาเป็นทุนสำรองนะคะ คงจะสร้าง demand อีกมาก ถ้า Central Bank อื่นๆตามก็คงจะ create demand มหาศาลนะคะ ไหนจะบริษัทที่เป็นบริษัท tech ยักษ์ใหญ่อีกนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ย มีคาดการณ์ไหมคะว่ามันจะผลักดันให้ราคาหรือว่าทำให้ Market Cap เนี่ยขึ้นไปขนาดไหนนะคะ ตอนนี้คือถ้าเทียบเทียบกันเนี่ยก็เราก็จะเห็นการเทียบ Market Cap ของ Bitcoin กับ Asset อื่นๆอยู่เสมอนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็เห็นว่าถ้าเทียบกับสกุลเงินเนี่ยก็แซงสกุลเงินของดอลลาร์ออสเตรเลียแล้วก็บราซิลไปแล้วนะคะ ไปเป็นรองเพียงแค่ฮ่องกงแล้วก็แคนาดานะคะ ก่อนที่จะไต่ขึ้นไปต่อไป ดูเหมือนว่า Market Cap ก็ขยายไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ในวงการมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ การโตของราคา แล้วก็การโตของ Market Cap ไปด้วย
ครับ เอ่อจริงๆแล้วผมอาจจะต้องบอกว่าเอ่อมัน Bitcoin มันขึ้นมาเร็วและแรงเนาะด้วยตัว Catalyst หลายๆตัวที่เรา คุยกันไปนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือตัว Bitcoin Halving นะครับคือตัว Bitcoin เนี่ยมันจะมี cycle อยู่ของมันเนาะทุกสี่ปีเนี่ยจะมีการลด supply ใหม่ลงครึ่งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Bitcoin Halving ซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยหลัง Bitcoin Halving ประมาณหนึ่งปี นะครับก็คือภายในหนึ่งปีหลังจาก halving ไปแล้วเนี่ยซึ่งรอบล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษาปีสองสี่ สองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่าก็คือผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ อ่าก็ Bitcoin เนี่ยก็จะวิ่งนะครับเป็นรอบใหญ่รอบหนึ่งนะครับ อ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ มันก็วิ่งมาแล้วระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วย catalyst ทั้งมีทั้ง อี ที เอฟ ใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อตอนช่วงต้นปีนะครับแล้วก็มี election ของสหรัฐคุณทรัมป์นะครับ มันก็วิ่งมา ถึงระดับนี้ก็เกิน high เดิมเนี่ย high เดิมประมาณ หกหมื่น ก็เกินมาเกือบเกือบเท่าหนึ่งละนะครับ เอ่อคือระยะยาวเนี่ยผมมองว่ามันมันก็ อาจจะไปได้ไกลนะครับแต่ว่าใน cycle รอบนี้เนี่ยของสี่ปีนี้ก็คือเรามีเวลาอยู่อีกสักประมาณไม่ถึงปีนะครับที่ ที่ bull market เนี่ยอาจจะถึงรอบของมันที่จะต้องมีการปรับฐานนะครับ ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะตัว Bitcoin เองนะครับมันอาจจะ วิ่งไปได้ไกลกว่านี้บ้างแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไกลมากคือผมไม่ได้มองว่า จะขึ้นไปเป็นล้านเหรียญดอลลาร์ในรอบนี้นะครับ อ่าแต่ว่า ถ้าแบบเออช่วงระหว่างแสนถึงสองแสนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ อ่าแต่ว่าผมกลับมองว่าตัวอื่นๆเนี่ยที่ที่เป็นรองลงมานะครับอย่างเช่น Ethereum เนี่ย หรือว่าเหรียญ altcoin อื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีความน่าสนใจมากกว่าเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว Bitcoin เนี่ย outperform มากนะครับตัวอื่นๆที่เป็น laggard แล้วก็มีพื้นฐานดีเนี่ยก็ อาจจะน่าสนใจมากกว่านะครับในมุมของผมครับ
อืมงั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องเอ่อลองคุยกันถึงเรื่องของตัวเหรียญอื่นๆ โปรเจกต์อื่นๆด้วยนะคะ แต่ว่าคือกับ Bitcoin เนี่ยล่าสุดอย่าง Standard Chartered เนี่ยเขาก็ปรับเป้าหมายขึ้นเป็น สองแสน เหรียญนะคะ ภายในปีหน้านะคะ สองพันยี่สิบห้า นะคะ มุมของดร.ธนภูมินะคะ มองว่า target ระดับเนี้ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คือปีนี้ก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่าครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมคิดว่าก็มีความท้าทายเหมือนกันนะครับของของระดับ สองแสน ภายในปีหน้า ก็คิดว่าอาจจะยัง อาจจะยังไม่ถึงในรอบนี้นะครับอาจจะต้องรออีกสักรอบหน้าอีกสัก สามสี่ ปีนะครับแต่ว่า คือก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยมองคือคือผมว่า ราคาที่มันขึ้นมาถึงระดับนี้เนี่ยแล้วเนี่ยนะครับเรา เราก็ต้องลงทุนอย่างมีสตินิดนึงนะครับคือต้องต้องยอมรับว่าคนที่เขาต้นทุนต่ำเนี่ยเขาอาจจะเก็บมาตั้งแต่ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น ใช่ไหมครับมันตรงนี้เขาก็มีกำไรไปเยอะแล้วนะครับเขาจะขายทำกำไรก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะไป all in ตรงนี้แบบไปซื้อเยอะๆเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้แนะนำนะครับแต่ว่า ถ้าขึ้นอยู่กับว่า time frame เนี่ยเป็น time frame ไหนนะครับถ้า time frame ที่บอกว่าเออถือได้นะครับสี่ปีห้าปีสิบปีเนี่ยถือได้ก็คิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับแต่ว่า ถ้าบางคนที่บอกว่าเทรดระยะสั้นเนี่ยก็ ก็ต้องดูจังหวะในการเข้าออกให้ดีครับแล้วก็มีแผนในการเทรดรองรับนะครับ ว่าถ้าสมมติว่ามันถึงเป้าแล้วก็จะทยอยขายไหมหรือว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันตกลงมาเนี่ย จะ cut loss ที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนมองนะครับ
ค่ะ
คือถ้ามองว่าสิบปีเนี่ยไปเป็นล้านเหรียญเนี่ยก็จะจะถือรอไปก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่า ถ้าเกิด มองระยะสั้นหน่อย สมมุติว่าต่ำกว่าหนึ่งปีอย่างเงี้ยครับมันก็โอกาสที่มันจะผันผวนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ คือปกติทุกรอบเนี่ยผมก็จะมองว่าตลาดเนี่ย รอบๆเนี่ยมีความ มีความโลภแค่ไหนนะครับอ่าอย่างเราก็มองดูว่าเออช่วงนี้มีคนมาระดมทุนเยอะหรือเปล่าใช่ไหมครับ หรือว่ามีอ่าเหรียญอะไรที่มันดูไม่ค่อยมีพื้นฐานแล้ว อ่ามันวิ่งไปได้เยอะหรือเปล่านะครับก็ก็เริ่มเห็นบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ว่า เอ่อโอ้โหจะต้องขายแล้วจะต้องลงแล้วนะครับแต่ว่าก็อยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเทรด ครับ
ข่าวมุมมองนี้ดีมากนะคะ ต้องขีดเส้นใต้เลย ลงทุนอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าราคานี้ขึ้นมาพอสมควร คนที่มีต้นทุนต่ำๆ เขาก็อาจจะหาจังหวะในการขายเหมือนกัน คือดังนั้นคือถ้ามองกันเป็นภาพของไซเคิลนะคะ มุมมองของดรนะคะ นี่คือต้นรอบ นี่คือกลางรอบ มันคือพีคของรอบ หรือมันใกล้จบรอบ
เอ่อคือผมมองว่าเอ่อคือ Bitcoin เนี่ยมันจะมี cycle ที่ชัดมากนะครับเป็นเขาเรียกว่า four year cycle four year cycle นี่คืออะไรคือมันจะขึ้นสามปีแล้วลงหนึ่งปี นะครับที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้แล้วสามรอบนะครับ อ่าซึ่ง อ่าของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นปีอ่ารอบ cycle รอบนี้นะครับมันขึ้นปีสองสามมาแล้วนะครับอ่าปีสองสี่นี่ปลายปีแล้วมันก็ขึ้นมา อ่าปีสองสี่ถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยู่ในช่วงครึ่งหลังของ bull market นะครับอ่าครึ่งหลังของ bull market แต่ว่ายังไม่ได้หมายความว่าจะเป็น bear ในเดือนสองเดือนนี้นะครับ แต่ว่าครึ่งหลังของ bull market ก็คืออาจจะมีเวลาขึ้นได้อีกสักประมาณ หกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับแต่ว่าจะจบช่วงไหนเนี่ยไม่ทราบนะครับอ่าแต่ว่าตาม สถิติในอดีตเนี่ยมันจะขึ้นอีกประมาณสักหกเดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมี การปรับฐานที่ครั้งใหญ่ๆนะครับ ครับอันนี้ตามสถิตินะครับก็ถ้ารอบนี้เป็นไปตามอดีตก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะ ก็มีบางมุมค่ะ ดรที่บอกว่ามันจะไม่เหมือนรอบก่อนๆ มันอาจจะเป็น super cycle ก็ได้ เพราะว่ามันมีทั้งเม็ดเงินสถาบันซึ่งใหญ่มากที่ผ่านมาก็มีแค่รายย่อยหรือว่าการเทรดเฉพาะกลุ่มนะคะ แถมเดี๋ยวอาจจะมีบริษัทที่เป็น Big Corporate อีกนะคะ แล้วก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยว่าคือถ้ามี Central Bank หรือว่าระดับรัฐบาลเข้ามา มันก็จะสร้างเม็ดเงินหรือว่า demand ที่ใหญ่กับตลาดมากๆ ทำให้รอบนี้อาจจะเป็นรอบที่ไม่เหมือนกับในอดีตนะคะ ดรมองยังไงคะ
เอ่อผมมองว่าก็ นักลงทุนนะครับหรือเทรดเดอร์เนี่ยน่าจะต้องมีวินัยในการลงทุนนะครับคือ คือในช่วง bull market เนี่ยมันเต็มไปด้วยข่าวดีอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของ ของ bull market นะครับเราก็จะเห็นข่าวดีมีคนนู้นก็ซื้อคนนี้ก็ซื้อคนนี้ก็ได้กำไรนะครับก็ มีแต่คน happy นะครับก็นี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะขึ้นได้ตลอดทุกปีนะครับมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าขึ้นแรงๆนะครับเราก็ต้อง คิดว่าตอนมันตกก็ตกแรงเหมือนกันนะครับกลับกันเนี่ยตอนมันตกเนี่ยมันก็จะตกแรงนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเป็นจังหวะให้เข้าไปซื้อนะครับถ้าถ้าตกเนี่ยคือ การเป็นนักลงทุนเนี่ยเราต้อง ความสำคัญของการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะครับก็คือจะต้องมีจิตวิทยาในการลงทุนที่ดีนะครับ ความหมายก็คือเราต้องไม่หวั่นไหวไปกับข่าวดีหรือข่าวร้าย มากจนเกินไปเราต้องมีแผนในการเทรดนะครับ ถ้าเรามองว่า ช่วงนี้มีแต่ข่าวดีนะครับแล้วมันมาถึงจุดที่มัน น่าจะปรับฐานแล้วนะครับบางทีเราอาจจะต้องตัดใจขายไปบ้างบางส่วน นะครับหรือว่าช่วงไหนเนี่ยมีแต่ข่าวร้ายแบบโอ้โห คนนั้นก็บอกว่าไม่ดีนะครับบิตคอยจะตายแล้วหรือว่าบิตคอยไม่มีพื้นฐานแล้วมันก็ลงมานะครับแต่ถ้าเรายังเชื่อมั่นในพื้นฐานระยะยาวเนี่ยเราก็ควรจะเข้าไปซื้อนะครับก็คือจริงก็ต้องทำตรงกันข้ามกับ กับตลาดนิดนึงนะครับ อ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้มีแผนในการเทรด ที่คิดเอาไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับว่า ใน cycle นี้เราจะทำอะไรนะครับแล้วก็ราคาบิตคอยหรือว่าราคาเป้าหมายใดๆเนี่ยที่ เราตั้งไว้เนี่ยมันถึงหรือยังนะครับถ้าถึงเราจะทยอยขายบางส่วนไหมเอาทุนออกนะครับ อ่าหรือว่า ถ้าอยากจะเข้าเยอะๆเนี่ยเรามีแผน cut loss หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ก็คือ เอ่อไม่อยากให้ไปคิดว่าเดี๋ยวมันต้องเป็น super cycle มันจะขึ้นตลอดไปขึ้นอีกยาวอย่างเงี้ยครับคือ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ยิน narrative ประมาณนี้มามาเยอะนะครับก็สุดท้ายแล้วมันก็จะ มี cycle ของมันนะครับมันมันจะไม่มีอะไรที่ขึ้นไปได้ตลอดนะครับ
ค่ะ ซึ่ง narrative แบบนี้มันก็จะมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เป็น bull market จัดๆใช่ไหมคะ มีข่าวดีเยอะๆ มันก็จะเกิดความคาดหวังเสมอว่าในช่วงที่ขาขึ้นมันจะเป็นรอบใหญ่
ใช่ครับ
จะใหญ่กว่าที่ผ่านมา จะไปได้ไกลกว่าที่คิด แล้วก็มีปัจจัยต่างๆมาสนับสนุนนะคะ เป็นแง่มุมที่ได้ครบรอบด้านมากๆนะคะ
ครับ
ทีนี้คือถ้าจะครบเราก็ต้องมีความเสี่ยงนะคะ
ครับ
หรือว่าฝั่งข่าวลบด้วยเหมือนกัน ตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีเพราะว่าตลาดดูดีมากนะคะ แล้วเมื่อวานนี้กีตาร์ก็เห็นข้อมูลใน Bloomberg เนี่ยน่าสนใจนะคะ เขาพยายามตั้งคำถามว่ามันมีอะไรที่มันเป็น undoes หรือว่าเป็นอะไรที่มันจะเป็นตัวที่สกัดการขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นข่าวร้ายข่าวลบกับ Bitcoin บ้างหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเป็นมุมของดรนะคะ สิ่งที่มันเป็นความเสี่ยง สิ่งที่เราต้องระมัดระวังท่ามกลางข่าวดีที่เต็มตลาดไปเลยเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่จะเป็นข่าวลบ เป็นความเสี่ยงกับ Bitcoin แล้วก็วงการคริปโต
ครับปกติข่าวลบมันอาจจะไม่ได้ออกมาเห็น <laughs> ให้เราเห็น ล่วงหน้านานนักนะครับทุกปกติอย่าง cycle ที่แล้วก็จะมีพวกเรื่องเกี่ยวกับลูน่าใช่ไหมครับที่เป็นเหรียญที่มันล้มไปแล้วก็ อาจจะมีบางเจ้าที่ปล่อยกู้แล้วก็ ไม่ได้เงินคืนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือพอพอราคามันเริ่มลงเนี่ยเราจะเริ่มเห็นคนที่ถือ position ที่เป็น leverage long position นะครับ เริ่มจะมีปัญหา นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ผมก็มองว่ารอบนี้เนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกันก็คือ เราก็ต้องระวังคนที่ถือ position เยอะๆที่ที่เป็นคนที่กู้เงินมามาซื้อหรือว่ากู้ margin หรือว่าอะไรเงี้ยครับ อ่าแล้วพอพอราคามันเริ่มตกลงเนี่ยซึ่งปกติตลาดมันก็จะตกลงได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ พอราคามันเริ่มตกลงเนี่ยมันก็จะมีคนที่ที่โดน force sell นะครับคนที่ leverage มาเยอะๆเนี่ย อ่าเขาก็จะโดน force sell ไปนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงอยู่ตรงไหนก็อยู่ที่คนที่ถือเยอะเนี่ยแหละครับที่เขา กำไรเยอะแล้วเขาอาจจะขายก็ได้นะครับหรือว่า เขาก็อาจจะมี leverage สูงพอราคามันปรับตัวลงเนี่ยแล้วเขา มีหนี้เยอะเนี่ยเขาก็ต้องขายมาใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกรอบมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ครับที่ที่มันอาจจะมี trigger อะไรเหตุการณ์บางอย่าง พอเหตุการณ์บางอย่างมัน มันเกิด trigger ให้ราคาลงเนี่ยคนที่ leverage ไว้มันก็จะต้องขายลงมาใช่ไหมครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกเหรียญที่เป็นเหรียญมีมนะครับ ซึ่ง ผมต้องบอกว่าเหรียญมีมเนี่ยก็คือ มันก็มาได้ด้วยความสนุกด้วยความเชื่อใช่ไหมครับ คนที่เข้ามาเทรดกันเยอะๆใช่ไหมครับ ด้วยความภาษาอังกฤษก็เรียกว่า attention ใช่ไหมครับยิ่งคนมี attention กับเหรียญนี้เยอะเนี่ยมันก็ขึ้นไปได้ แต่ต้องบอกว่า attention เนี่ยหรือว่าความสนใจของในสินทรัพย์ตัวนี้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีพื้นฐานรองรับนะฮะถ้าเป็นพวกที่เป็นเหรียญมีมหรือว่า โปรเจกต์ที่เก็งกำไรหน่อย นะครับ พอความสนใจเนี่ยมันเริ่มลดถอยลงเนี่ยมันก็ราคามันก็จะตกลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ อ่าซึ่งมันก็อาจจะไปกระตุ้นให้คนที่ ถืออยู่เนี่ยก็ต้องขาย นะครับหรือว่าถ้าคนที่ไปเอ่อ leverage อยู่เนี่ย ก็อาจจะต้องขายตัวอื่นมาช่วย support นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า คือเหรียญอะไรก็ตามที่มันขึ้นไปเยอะๆเนี่ย โดยเฉพาะตัวที่ขึ้นไปโดยไม่ได้มีพื้นฐานรองรับเนี่ยนะครับก็ มีโอกาสที่มันจะเอ่อ เรียกว่าลงมาได้เยอะๆนะครับหรือว่าอาจจะระเบิดแบบ เอ่อลงมาแบบ crash แบบ เยอะๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ หรือว่า founder อาจจะ rug pull ก็คือหายไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับคือทุกทุกครั้งที่มีการระดมทุนเยอะๆแล้วก็ราคาที่ขึ้นไปเยอะๆโดยไม่ได้มีพื้นฐานรองรับเนี่ยก็ก็ต้องจับตาดูครับ
ค่ะ factor ที่เราต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ในช่วงที่ตลาดมีแต่ข่าวดีนะคะ ความเสี่ยงมันซ่อนอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณดรมากๆเลยที่ที่แชร์ข้อมูลส่วนนี้นะคะ ทีนี้โปรเจกต์ที่ราคาขึ้นเยอะๆในช่วงนี้นะคะ นอกเหนือจาก Bitcoin นะคะ เราก็เห็น Ethereum นี่แหละนะคะ ที่เป็นเหรียญเบอร์สองนะคะ นอกจากนี้บางเหรียญที่เขามีประเด็นมี story เหมือนกันอย่าง Doge นะคะ ที่มากับเรื่องของคุณอีลอน มัสก์นะคะ การเก็งกำไรก็ทำให้ราคาขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ นอกจาก Bitcoin แล้วเนี่ย ดรมองเหรียญอื่นๆที่เป็น altcoin ที่เป็นเหรียญเด่นๆ โปรเจกต์เด่นๆ ในรอบนี้ยังไงบ้างคะ
ครับครับผมอาจจะมองตัวที่เป็นพื้นฐานนิดนึงนะครับก็คือตัว Ethereum นะครับจริงต้องบอกว่า Ethereum เนี่ยเป็น เหรียญที่ underperform Bitcoin เนี่ยมานานประมาณสองปีนะครับ ก็คือ Bitcoin ขึ้นไปหลายเท่าแล้ว Ethereum ยังไม่ break new high เลยนะครับ แต่ว่าพอดี ผมเพิ่งมีโอกาสได้ไปที่ DevCon นะครับที่ทาง Developer ของ Ethereum เนี่ยจากทั่วโลกเนี่ยเขามารวมตัวกันที่ประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสพิเศษมากๆนะครับของของกรุงเทพ ก็เห็นการพัฒนาในด้านต่างๆของ Ethereum นะครับแล้วก็ ยังมี ฐานของ Developer ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ คือ เวลาที่เราจะมองว่า Ecosystem ไหนหรือว่าแพลตฟอร์มไหนเนี่ยที่ ที่น่าจะดีในอนาคตเนี่ยปกติผมจะมองในมุมของ Developer ด้วยประกอบนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า อย่างเช่นสมมุติว่า ตัว iOS นะครับมันมันมีมูลค่า iOS Apple นะครับที่เราใช้ iPhone กันอยู่เนี่ย มันมีมูลค่าเพราะอะไรเพราะมันมีแอปเยอะใช่ไหมครับ อ่ามันมีแอปเยอะแอปพลิเคชันเยอะเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ developer เยอะที่เข้ามาพัฒนาแอปในในแพลตฟอร์ม iOS ใช่ไหมครับ อ่าพอแอปแอปเยอะเนี่ยก็พัฒนาดึง user ให้เข้ามาใช้เยอะอีกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเป็นแพลตฟอร์มที่มี developer อยู่กับเขาเยอะๆเนี่ย มันจะเกิดแอปพลิเคชันใหม่ๆที่น่าสนใจขึ้นได้นะครับแล้วก็จะดึงดูด user เข้ามาทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม วี ซี ก็อยากจะมาลงทุนใช่ไหมครับมันก็จะเกิดเป็น flywheel effect ที่ทำให้แพลตฟอร์มเนี่ยมันพัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัว Ethereum เองเนี่ยมันจุดเด่นของมันก็คือมี Smart Contract นะครับ ซึ่งตัว Smart Contract เองเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเงินนะครับอาจจะเป็นการกู้ยืมการทำประกันนะครับอะไรก็ตามที่เรามีอยู่ในโลกการเงินปัจจุบันเนี่ย สามารถที่จะเขียนเป็นโค้ดแล้วก็เอามาวางไว้ใน Ethereum เป็นแอปพลิเคชันได้นะครับ มันเหมือนเป็นการเงินโลกคู่ขนานกับการเงินดั้งเดิมนะครับซึ่งเราเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยแอปพลิเคชันใน Ethereum เนี่ยมีอยู่เป็นพันแอปพลิเคชันนะครับซึ่งเยอะกว่า Ecosystem อื่นๆนะครับแล้วก็ ปกติช่วง bear market เนี่ยก็เขาก็ไม่ได้หยุดพัฒนานะครับเขาก็ มีการระดมทุนตั้งแต่ช่วง bull แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ความตัว network เองเนี่ยก็มีทั้งความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับ มีทั้งพัฒนา layer สองที่ทำให้ธุรกรรมเนี่ยถูกลงนะครับ แล้วก็ตัว confirmation เนี่ยก็เร็วขึ้นพูดง่ายๆคือพื้นฐานเนี่ยมันดีขึ้นตลอด ในช่วงสามปีที่เป็น bear market ในในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่เป็น bear market รอบที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็ยังไม่ break new high นะครับก็เลยมองว่าจริงๆแล้วตัว Ethereum เนี่ย มีความน่าสนใจมากๆนะครับเทียบกับตัวอื่นๆครับ มี ecosystem ที่แข็งแกร่งครับ
ค่ะ เราก็เห็นตัว founder เขามาเจอเอ่อมารวมตัวกันในงาน DevCon ด้วยนะคะ ยังเห็นภาพประวัติศาสตร์มามีคุณซีซี่มาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
บรรยากาศนี้ดูคึกคักเลยสำหรับวงการคริปโตเคอเรนซีในระดับโลกนะคะ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในในไทยนะคะ ทีนี้ถ้าอย่าง Doge ที่มีประเด็นที่เป็นเชิง story นะคะ นี่เขาก็มอง story กันความเชื่อมโยงของคุณอีลอน มัสก์การที่คุณอีลอน มัสก์นี่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาแบบมือขวาของคุณทรัมป์เลยนะคะ แล้วก็อาจจะผลักดันสิ่งที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ นโยบายใหม่ๆ ออกมานะคะ ก็มีการจับโยงกันว่ามันน่าจะดีกับ Doge ด้วยนะคะ ดรมองยังไงคะ
ครับพอดีต้องออกตัวก่อนว่าคือ ผมไม่ได้ลงทุนใน Doge นะครับเนื่องจากว่าเป็น meme coin มันจะวิเคราะห์พื้นฐานยากนิดนึงนะครับก็ก็เลยอาจจะไม่ได้มีความเห็นกับตัวนี้เยอะครับ อ่านะครับ ต้องต้องขออภัยด้วยครับ
ได้ค่ะ โอเคนะคะกันก็เป็นสิ่งที่เรามองกันในเชิงพื้นฐานดีกว่า ถ้ามองกันในเชิงพื้นฐานเนี่ยก็ชัดเจนนะคะ เรื่องการอัปเกรดสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆของ Ethereum อันนี้เด่นชัดมากที่สุดนะคะ นักลงทุนก็
ครับ
ฟังเอาไว้แล้วก็เผื่อจะได้ตัดสินใจนะคะ มันมีหลายส่วนที่วิเคราะห์กันได้ในตลาดนะคะ เรื่องของสิ่งที่เป็นพื้นฐานของเหรียญนะคะ สิ่งที่เป็น sentiment เชิงข่าวนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นการเก็งกำไรนะคะ อันนี้ก็ลองแยกให้ออกนะคะ เผื่อว่าจะได้นำไปตัดสินใจในทั้งการเทรดแล้วก็การลงทุนนะคะ